จากถามตอบที่จปร.สงครามใหญ่ของโลก ถามตอบ จากบทสนทนา ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ในสมัยที่มีนักเรียนนายร้อยจปร.ถามหลวงพ่อ เรื่องถ้าสงครามโลกเกิดขึ้น อยากนอกศาสนาคือประเทศใดครับ หลวงพ่อตอบเลยว่า ถ้ายักษ์เขียนนอกพระพุทธศาสนา จะลุกขึ้นมาอาละวาด อันนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่ว่าถ้าเราจะคิดกันไปอย่าง ภาษาสามัญชนนะ อาจจะเป็นประเทศไทย เหตุเพราะว่าประเทศจีน แต่ก่อนเป็นประเทศใหญ่ก็จริง แต่ก็เป็นประเทศที่มีอำนาจ แต่เวลานี้ประเทศจีน ก็กลับมาเป็นประเทศมหาอำนาจ นี่เราเดาๆกันนะ แล้วแกก็ลุกขึ้นมาจริงๆ แกก็อาละวาดจริงๆด้วย นี่ก็เดา จะถูกต้องตามพระพุทธธรรมในหรือไม่ อันนี้ อาตมาไม่รับรอง ถ้าสงครามใหญ่เกิดขึ้น ประเทศไทยจะเป็นเจ้าโลก จากบทสนทนาที่นวราชในปี 2527 ถามว่าสงครามโลกครั้งที่3มันจะเกิดไหม แล้วจะเกิดเมื่อไหร่ ท่านบอกว่าจะไม่พูดเรื่องสงคราม ท่านบอกสงครามอาจจะมี แต่สงครามโลกฉันไม่พูด แสดงว่ามันไม่มี ก็ถ้าถามว่าสงครามใหญ่เกิดขึ้นจะเป็นอย่างไร ท่านก็บอกว่า ฉันก็บอกไปแล้ว ตั้ง 2,000 ปีเศษ ว่าถ้าเรื่องมันเกิดขึ้นจริง อยากนอกพระพุทธศาสนาจะไปตาย ฝ่ายละครึ่ง แต่ประเทศที่นับถือพระพุทธศาสนา จะมีภัยเหมือนกัน แต่ไม่ร้ายแรงนัก แต่ส่วนของเรามันกระจิ๋วหลิว โอ้ยึดเมื่อไหร่ก็ได้เลยไม่ยึดเลย ยักษ์ต่อยักษ์สู้กัน อันนี้เสือกับราชสีห์กัดกัน ไอ้หมาจิ้งจอกเลยคาบเนื้อไปกินเสร็จ นี่เป็นเรื่องของเขา สนทนาเรื่องสงครามโลก คัดจากบทสนทนาที่ตึกรับแขก เมื่อวันที่ 30 กรกฎาคม ในปี 2533 ก็หาไม่ได้ น้ำมันปลาก็หาไม่ได้ ต้องใช้น้ำมันหมูจุดตะเกียง ส่วนไอ้น้ำมันหมูก็ใช้ในสงครามโลกครั้งที่สอง ใช้ตะเกียงกระจุกไง น้ำมันมะพร้าวก็ใช้ได้ แต่หลวงพ่อใช้น้ำมันหมู เพราะอะไรรู้ไหม ใช้ในครัวได้ด้วย ตามคำทำนายเขาว่าจะชนะค่ะ เอ้ย แขกแพ้ และนั่นก็ใช่ คำทำนายเขาว่าจะบุกไปถึงยุโรป นิวเคลียร์อาจจะไปลงนิวยอร์กหนึ่งลูก ประเทศไทยอาจจะเป็นฐานทัพของใครคนใดคนหนึ่ง แต่อเมริกาเขาต้องเอาแน่ ถ้ามันจะยิงมาก็แค่อุตภเปา อุตภเปาก็คืออุดรธานี ตอนนี้ก็มีปัญหาอยู่ว่า ถ้าเราเป็นฐานทัพของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง อีกฝ่ายหนึ่งก็จะก่อวินาศกรรม อันนี้เขาต้องทำแน่ๆ ส่วนเกี่ยวกับศาสนาอิสลาม อิสลามบ้านเราก็มีเยอะ โยมมีอะไรคุยไหม ทายถูกมาก แม้แต่แผ่นดินถล่มเขาก็ยังทายถูก ไอ้สงครามโลกนี่ เคยถามพระพุทธเจ้าท่านมา เมื่ออเมริกาถอยไป จะเรียกว่าสงครามโลก ยังไม่แน่ ควรจะเรียกว่าสงครามใหญ่ สงครามโลกมันต้องหมายถึง ทุกประเทศเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง นี่ถ้าสงครามใหญ่ ประเทศทุกประเทศยังร่วมกันไม่หมด ท่านบอกว่าสงครามขึ้นตะวันออกกลาง ท่านบอกตรง ถ้าเกิดที่นั่นเราก็น่าตักใจ อย่างเดียวก็คือน้ำมัน น้ำมันดึงขึ้นมาใช้พอไม่พอ ซื้อเขาคงจะซื้อยาก เข้าไปซื้อยังไงเขารบกันนะคะ ก็จะได้จากอินโดนีเซีย บรูไน มาเลเซียก็เห็นจะพอ มาถึงทางอินโดนีเซียที่อเมริกา ก็อาจจะโดดไปบ้างละมั้ง น้ำมันอยู่ใกล้กัน มุสลิมเหมือนกัน ทั้งแถวเราปักใต้ต้องคิด ใช่แต่ว่า ที่มีขึ้นมามันมีมาจากเงินของลิเบีย ลิเบียเขาส่งเงินมานานแล้ว แบ่งแยกดินแดน แต่มันอาจจะมีบ้าง แถบตะวันออกกลาง หลวงพ่อก็ไม่ใช่ไม่เชื่อ พระพุทธเจ้าพูดไม่เคยมีอะไรผิดใช่ไหม เติมน้ำมันโซล่าเขาขายเป็นน้ำมันก๊าซ เขาซื้อน้ำมันมะพร้าวมา หลวงพ่อไปซื้อน้ำมันหมูมา ก็แบ่งมาใส่ตะเกียงเสีย ที่เหลือก็ผัดอะไรกินได้ วัดเราก็กว้างถ้าต้องเก็บของกันอย่างดีเขาต้องคิด ประเทศไทยเราก็ต้องทะเลาะกับอิสลาม อิสลามมันฮือแน่ ในเมื่ออิสลามมันก่อตัวขึ้นอเมริกาก็ต้องมา เขาถือว่าถ้าเราเสียไป อเมริกามันก็แย่ อู่ข้าวอู่น้ำเขาทิ้งไม่ได้ และประการต่อมาอย่างน้อยอาหารประเทศไทยพอเลี้ยงอาหารเขา เขาซื้อแต่ให้มันมีที่ซื้อใช่ไหม ตอนน้ำมันแพงไม่ทอดน้ำมันนะสิ สงครามโลกครั้งที่สองข้าวเกวียนละ40 บาท เวลานั้นมัน2 เยนเท่ากับ1 บาท ญี่ปุ่นเลยให้ขึ้นราคาข้าวเป็น80 บาท แลกบาทต่อบาทไปเลย ทีนี้ของเราก็ดี ไอโรงงานมันมีมาก เวลานั้นไม่มีอะไรเลยไม่ต้องพึ่งต่างประเทศเขา ยาก็หาไม่ได้ยาก็หายาก ไอ้จิตใจคนเราก็เป็นอย่างนี้แหละนะ แต่พอยิงยิงเข้าก็ชักไม่หนี มันมาก็ดูก่อนทิ้งตรงหัวเราไหม ถ้าทิ้งตรงหัวเราก็หลบ ตรงเราก็ไม่หลบ ใหม่ๆก็ออกกันวิ่งชนกันนะ เช้าถามบอกว่ามันจะเกิดเฉพาะภาพโน้นภาพนี้ยังไม่เกิด ไม่ใช่ไฟบรรลัยกัน มันบาปเก่าๆเคารพกัน มันต้องตายไปฝ่ายละครึ่งจึงจะเลิกรากัน ถ้านิวเคลียร์มันจะมีแต่ถนนว่าง ของเรามันหลบได้ เราไม่ต้องหลบ แต่นิวเคลียร์ไม่มา รัสเซียจะเข้ากับใคร แต่ว่าถ้าแขกตีหนักเข้ารัสเซียก็ต้องเอา ไม่เอาก็ไม่ไหว มันคนละศาสนากันแล้วนี่ อีตอนนี้ว่าไม่เข้าด้วยกันสำหรับมือขวา ว่าไม่เข้ามือซ้ายแย่ ส่งของก็คืออาวุธ เวลานี้รัสเซียไม่มีสตางค์ซื้ออาวุธก็ขาย แต่ว่าไม่ได้ยกทหารมาร่วมด้วยก็หมดเรื่อง อาจจะรวยอีกประเทศคือประเทศจีน ไฟฟ้าวัดเราอาจจะไม่มีน้ำมัน ต้องซื้อน้ำมันหมูมาจุดตะเกียง ถ้าเกิดก็คงไม่นาน มาถึงพยากรณ์เอาจริงๆน่าจะไม่นาน อาวุธมันร้ายแรง อิรักมันหึ่มๆอยู่แล้วมันคงยิ่งใหญ่ ยิงให้หนักตั้งตัวไม่ติดตัดกำลังส่วนล่างเสียก่อน ก็อย่างที่หลวงพ่อว่าระวังอิสราเอล อิสราเอลคือเสือแต่ความจริง ถ้าเกิดร่วมกันแบบนี้ อิสราเอลมันก็มีพวก ไม่ใช่แค่มันคนเดียว ไอ้เรื่องเทคนิคต่างก็เป็นของผม กำลังส่วนใหญ่ของท่านไม่ใช่มันคนเดียวเก่งขึ้นใช่แน่ๆ จรวดพิฆาตจรวด ถ้าไม่เจอจรวดก็ไปพิฆาตคนนะสิ ถ้ามีจรวดมาก็เข้าพิฆาตจรวด เดี๋ยวนี้อิสราเอลเก่งทีมงานดีระวังไปล่อเป้า สำคัญจริงๆ ว่ามันยิงเป้าเวลาเกิดความร้อน ไอ้พวกนี้จะวิ่งหาความร้อน แต่ตอนที่ว่า เขาบอกว่าไฟบรรลัยกันจะเกิด เมื่อเช้าฐานท่านพระพุทธเจ้า ท่านบอกว่าเกิดเฉพาะภาพ ภาพนี้ยังไม่เกิดกรอกไม่ใช่ไฟบรรลัยกัน ศาสนาพุทธต้องอยู่ครบ 5,000 ปี ถ้า 5,000 ปีถ้ายังไม่เลิกไฟบรรลัยกันยังไม่มาพ.ศ.นี้ถึงพ.ศ.นี้ แกเก่ง แกเล่นเอาพ.ศ.คล่อมไว้ พระพุทธเจ้า ทรงพยากรณ์ไว้กับพระอานนท์ว่า อานันทะดูก่อนอานนท์ ก่อนกึ่งพุทธกาล15 ปี จะเกิดการร้ายแรง จะมีการรบราฆ่าฟันซึ่งกันและกัน ฝนเหล็กจะตกจากอากาศ ไฟจะลงมาจากอากาศ จะเผาผลาญประชาชนและบุคคลให้พินาศ จะมีการล้มตายซึ่งกันและกันเป็นอันมาก แต่ว่าอานันทะดูก่อนอานนท์ ก่อนกึ่งพุทธกาล15 ปี จะถือว่าเป็นการร้ายแรงนักอย่างหาได้ไม่ ทางนี้ก็เพราะว่า หลังกึ่งพุทธกาลไปแล้วอานันทะดูก่อนอานนท์ จะมีความร้ายแรงมากกว่าก่อนกึ่งพุทธกาลมาก จากนอกพุทธศาสนาจะรบรา ฆ่ากันซึ่งกันและกัน ยักษ์นอกพุทธศาสนานั้น หมายถึงคนที่ไม่ได้เคารพพระพุทธศาสนา จะรบราฆ่าฟันกัน ต่างฝ่ายล้มตายกันฝ่ายละมากๆสมณะชีพราหมณ์จะล้มตาย จะตายไปฝ่ายละครึ่งจึงจะเลิกรากัน สำหรับประเทศที่นับถือพุทธศาสนา จะมีภัยแต่ไม่ร้ายแรงนัก แต่คราวนี้จะเกิดหรือไม่เกิด อันนี้ก็ไม่ทราบได้เหมือนกัน เพราะว่าต่างคนต่างก็ตั้งท่า ต่างคนต่างก็เตรียมพร้อม ที่จะลงมือซึ่งกันและกัน และคำพยากรณ์ ก็จะไม่ใช่พยากรณ์ ว่าจะมีสงครามหรือไม่ สงครามจริงๆยังคงไม่ถึงไทย เป็นอันว่าในเมื่อสงครามใหญ่เกิดขึ้นทางตะวันออกกลาง ทีนี้เศษสงคราม มันก็อาจจะเข้ามาถึงไทย ต่อไปก็เป็นการเดาอีกขอเดา ว่าถ้าสงครามเกิดขึ้นอย่างนั้นจริงๆ แต่ความจริงเวลานี้ยังไม่มีใคร จะให้เกิดเวลานี้ พระดำรัสขององค์สมเด็จพระชินสีห์ไม่เคยผิด แต่ว่าท่านไม่ได้บอกพ.ศ.ถ้าสงครามใหญ่เกิด สำหรับความรู้สึกผู้พูด ไม่มีความรู้สึกกลัว เพราะว่าพระพุทธเจ้ามีความศักดิ์สิทธิ์ ของของท่านทุกชิ้นที่ผลิตออกมา หมายถึงวัตถุมงคลของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ท่านบอกว่าการรังสีต่างๆได้ทั้งหมด รังสีต่างๆจะไม่สามารถกระทบกาย หรือทรัพย์สินบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ที่มีของของท่านไว้ ที่ท่านทำให้ ก็เป็นอันว่าท่านยืนยัน ตั้งแต่ปี 2521 และท่านทำทุกครั้ง ท่านก็ยืนยันทุกครั้งว่าไม่ต้องกลัว รังสีจะไม่เข้าใกล้ บุคคลที่มีของที่ท่านทำให้ และของที่ท่านทำให้ เอาตรงๆเลยก็คือ พุทธานุสติ นั่นคือการนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ และก็ให้ภาวนาว่าพุทโธ เวลาหายใจเข้านึกว่าพุทธ หายใจออกนึกว่าโธ ก่อนจะออกจากบ้านตื่นขึ้นมาใหม่ๆ บูชาพระก่อน ภาวนาว่าพุทโธ ก่อนอธิษฐานขอความปลอดภัย ก่อนจะไปก็เสกน้ำลายด้วยกำลังของพุทโธสัก3 ครั้ง แล้วก็เดินออกจากบ้านไป หรืออยู่บ้าน ภัยอันตรายจะไม่มีแก่ท่าน